สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เขียนให้คิดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัย ก็ อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับ วันอาทิตย์ที่ 7 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ให้ชื่อว่ารัฐบาลโกง ฝ่ายค้านสร้างภาพประเทศล่มจม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเฉลิมชัยบอกว่าประเทศชาติจะเจริญหรือว่าล่มจมเนี่ย มันจะมีปัจจัยที่เป็นตัวการอยู่หลายปัจจัยด้วยกัน แต่จะมีปัจจัยสำคัญบางประการที่เป็นตัวเร่งรัดให้ประเทศเจริญหรือว่าล่มสลายได้ นั่นคือพฤติกรรมของรัฐบาลและก็พฤติกรรมของฝ่ายค้าน ถามว่าทำไมประเทศบางประเทศที่ ไม่น่าจะเจริญรุ่งเรืองได้เพราะว่าไม่มีทรัพยากรธรรมชาติแถมยังเป็นชาติเกิดใหม่ มีประชากรเพียงไม่กี่ล้านคนเท่านั้นเองแต่ทำไมประเทศเช่นว่านี้เนี่ย ถึงเจริญรุ่งเรืองรุดหน้ามากกว่าประเทศเก่าแก่อย่างประเทศไทย ทำไมบางประเทศที่หากย้อนหลังไปเมื่อสัก30กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ยังรบราฆ่าฟันกันจนเลือดท่วมนองแผ่นดินแต่ทว่ามาถึงวันนี้กลับมีสภาพทางเศรษฐกิจและคุณภาพการศึกษาในระดับอุดมศึกษาดีกว่าประเทศไทยทำไมครับ แน่นอนแล้วครับว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ย จะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าประเทศไทย จึงทำให้เขาเนี่ยเจริญรุดหน้าได้มากกว่าประเทศไทยประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งตะวันตกแต่ตกอยู่ในกำมือของนักการเมืองจอมโกงมาเป็นเวลานานหลายทศวรรษแล้ว คนไทยรู้ทั้งรู้ครับว่าประเทศไทยมีนักการเมืองขี้โกงมากมายเหลือเกิน แต่ก็ยังพอมีนักการเมืองดีเนี่ยหลงเหลืออยู่บ้างนะครับแต่คนไทยก็ไม่ได้รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจมากสักเท่าไหร่นักที่มีนักการเมืองโกง เพราะว่าบางคนมีทัศนคติว่าโกงแล้วไม่เป็นไรใครๆก็โกงกันทั้งนั้นแต่โกงแล้วแบ่งให้กูบ้างเนี่ยก็พอใจแล้วนะครับพอใจที่กูไม่ได้โกงเองแต่ยินดีที่คนอื่นโกงแล้วก็แบ่งมาให้กูไอ้ทัศนคติแบบนี้นะครับ มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยเฉียดกับความวิบัติบรรลัยมาแล้วหลายครั้งด้วยกันแต่โชคยังดีนะครับของประเทศไทยเราที่เรายังมีพระสยามเทวาธิราชทรงช่วยปัดเป่าความพินาศให้หลุดพ้นไปได้เสมอมา แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าถ้าหากพระสยามเทวาธิราชท่านทรงทอดธุระขึ้นมาในวันหนึ่งวันใดวันนั้นแหละครับประเทศไทยอาจจะแหลกลานบรรลัยจนไม่สามารถกอบกู้กลับคืนมาได้นะครับ แน่นอนแหละครับว่าประเทศหรือว่ารัฐเนี่ยประกอบไปด้วยดินแดนประชาชนรัฐบาลและก็อำนาจอธิปไตย จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้นะครับ แต่ก็มีคำถามต่อมาอีกเช่นกันว่าแล้วระหว่างรัฐบาลกับประชาชนเนี่ยอะไรเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่ากันที่ทำให้ประเทศชาติเจริญหรือว่าเสื่อมสุด ถ้าเกิดตอบตามหลักรัฐศาสตร์นะครับ รัฐบาลเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศชาติเจริญหรือว่าเสื่อมสุด เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ถือหางเสือควบคุมทิศทางการเคลื่อนไปของประเทศในภาพรวม และถ้าหากว่าประเทศไทยมีรัฐบาลดีก็ย่อมจะเจริญก้าวหน้านะครับแต่ถ้าหากว่าประเทศไทยมีรัฐบาลที่เลวชาติเลยประเทศชาติก็เกิดปัญหาขึ้นมาซึ่งประชาชนเนี่ยก็คงได้เห็นกันมาโดยตลอดว่าในยามที่ประเทศชาติสุขสงบ มีสภาพเศรษฐกิจดีเนี่ย เรามีรัฐบาลที่มีพฤติกรรมการเมืองยังไงระหว่างรัฐบาลโกงชาติกับรัฐบาลที่ทุ่มเทเพื่อชาติ มีคำถามว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยประเทศไทยมีรัฐบาลที่ทำเพื่อชาติจริงๆเนี่ยสักกี่ชุดล่ะครับ ประเทศสยามหรือว่าประเทศไทยเนี่ย เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์เป็นใหญ่สูงสุดมาเป็นระบอบที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย เพราะเหตุว่ามีรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงเมื่อปีพุทธศักราช 2475 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจนบัดนี้ไทยเรามีรัฐธรรมนูญมาแล้วหลายสิบฉบับด้วยกัน และก็คาดว่าคงจะต้องมีอีกหลายฉบับในอนาคตนี่แหละครับถ้าหากว่าการเมืองไทยเนี่ยยังเป็นแบบทุกวันนี้นะครับ เรามีนักการเมืองหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะนักการเมืองพันธุ์เลวธรรมดากับนักการเมืองพันธุ์เลวที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเลวที่สุดแต่คนไทยจำนวนหนึ่งยังคงยิ้มหน้าบานเมื่อมีนักการเมืองเลวสุดๆเนี่ยขึ้นมาปกครองบ้านเมืองด้วยเหตุที่ว่าพอใจ ที่นักการเมืองเลวเนี่ยเอาส้นเท้าเขี่ยเศษอาหารให้กินบ้างในบางมื้อในบางคราว คนไทยบางคนก็น่าสมเพชมากนะครับเพราะว่ากล้าที่จะกล่าวออกมาดังๆว่านักการเมืองเลวก็ช่างมันนะครับ เพราะมันก็เลวทุกคนนั่นแหละไม่เห็นมีคนไหนดีเลยสักคนเดียวแต่ถ้าหากมันเลวแล้วมันเอาสิ่งที่มันโกงกินมาแบ่งให้กูบ้างเนี่ยกูก็พอใจแล้วนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับจริงซะยิ่งกว่าจริงในสังคมไทยเรา เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยรู้ดีครับว่าการเลือกตั้งในเมืองไทยเนี่ยจะหาความบริสุทธิ์หาความขาวสะอาดและก็เที่ยงตรงได้ยากมาก จนอาจจะกล่าวได้ว่าเกือบจะหาไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป คนไทยจำนวนมากเชื่อเพราะมีประสบการณ์ซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยตรงแล้วก็รู้ดีว่าตนเองเนี่ยรับเงินจากนักการเมืองหรือว่าหัวคะแนนของนักการเมืองหน้าไหน แต่ก็ยังจะอุตส่าห์สนับสนุนการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับเพราะว่ามีข้ออ้างแบบน่าสมเพชว่ามันก็โกงกับทุกคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเอาเงินมาให้เราเราก็รับไว้ก่อนเพราะเมื่อมันเป็นสสมันเป็นรัฐบาลแล้วมันก็ไม่เคยกลับมาสนใจพวกเราอีกเพราะฉะนั้นรับเงินซื้อเสียงเอาไว้ก่อนกำขี้ดีกว่ากำตด เมื่อคนไทยบางจำพวกเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าเขาจะสนับสนุนให้นักการเมืองโกงชาติได้เข้าไปเป็นสส และถ้าหากคนไทยช่วยกันสนับสนุนนักการเมืองโกงชาติมากๆเนี่ยนักการเมืองสายพันธุ์ชั่วเหล่านี้ ก็ได้ขึ้นไปเป็นรัฐบาล และคนไทยก็บ่นว่ารัฐบาลเนี่ยโกงแต่ลืมที่จะดูตัวเองยังไงล่ะครับว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนสนับสนุนให้นักการเมืองเนี่ยโกงชาติขึ้นไปเป็นรัฐบาลนะครับ หรือนักการเมืองบางคนก็อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ก็เป็นสสฝ่ายค้านแต่ก็เป็นฝ่ายค้านที่มีพฤติกรรมคดโกงไม่ต่างไปจากรัฐบาลสักเท่าไหร่นัก เพียงแต่ว่าโกงน้อยกว่ารัฐบาลเพราะไม่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือจนทำให้มีคำกล่าวจากนักการเมืองรายหนึ่งที่ตายไปแล้วนะครับว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันอดอยากปากแห้งครับ เรื่องการคดโกงของรัฐบาลเนี่ยไม่จำเป็นต้องสาธยายให้มากความนะครับ เพราะว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยย่อมประจักษ์เป็นอย่างดีนะครับดีซะจนบางคนเนี่ยต้องเข้าไปเป็นสสแล้วก็พยายามเข้าไปเป็นรัฐบาลจอมโกงโดยเฉพาะคนที่ชอบอ้างว่ารวยแล้วไม่โกงและคนจำพวกนักธุรกิจที่คดในข้องอในกระดูก ซึ่งก็เห็นว่ารัฐบาลโกงมาโดยตลอดนั่นแหละครับดังนั้นจึงแปลสถานภาพจากนักธุรกิจขี้โกงเนี่ยไปเป็นรัฐบาลขี้โกง เพราะเขาเห็นช่องทางการโกงแบบกินรวบโดยใช้อำนาจรัฐเป็นเครื่องมือสนับสนุนการโกงแบบทุจริตเชิงนโยบาย ส่วนสสฝ่ายค้านที่ไร้อำนาจในการบริหาร ก็ไม่ค่อยจะพอใจกับบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติมากสักเท่าไหร่นักแม้ปากจะเปล่าประกาศว่าเป็นฝ่ายค้านแต่ก็รู้ดีนะครับว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันอดอยากปากแห้งเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามสร้างภาพลวงตาให้มากที่สุดโดยเฉพาะภาพลวงตาว่าเป็นนักการเมืองที่ตั้งใจจะตรวจสอบตั้งใจจะจับทุจริตของรัฐบาลจึงต้องตีฝีปากให้มากที่สุดเพราะเชื่อว่าการทำงานด้วยปากมันจะให้ผลดีมากกว่าการทำงานอย่างจริงๆจังๆแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ขึ้นไปเป็นรัฐบาลบ้างแล้วก็จะดำเนินการฉ้อโกงประเทศต่อไป ประเทศไทยเรามีนักการเมืองจอมโกงที่เป็นได้ทั้งฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลมาโดยตลอด บางรายก็ผลัดกันเป็นฝ่ายค้านบ้างเป็นฝ่ายรัฐบาลบ้างแต่บางรายก็ผูกขาดการเป็นฝ่ายรัฐบาลอยู่ตลอดเวลา ส่วนบางฝ่ายก็หวังว่าจะได้ขึ้นไปเป็นรัฐบาลบ้างแต่ถึงแม้จะมีสสมากที่สุดแต่ก็แพ้เกมการเมืองแบบไทยๆทำให้พรรคที่มีสสอันดับที่1ไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีนักการเมืองบางประเภทนะครับที่น่าขยะแขยงยิ่งกว่า คือเมื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยก็ใช้อำนาจรัฐในการดูดสสจากพรรคอื่นเข้าไปร่วมเป็นพรรครัฐบาล หรือก็มีบางยุคที่นักการเมืองที่ประกาศว่าจะเป็นรัฐบาลต่อเนื่อง 20 ปีเนี่ยใช้อำนาจรัฐสู่พรรคการเมืองอื่นทั้งพรรคเข้าไปอยู่ในพรรคของตนเองเพื่อใช้เป็นข้ออ้างว่าพรรคการเมืองของตนเนี่ยชนะการเลือกตั้งแบบฟ้าถล่มดินทลาย แต่สุดท้ายนะครับเจ้าของพรรคก็ต้องหนีคดีอาญาแผ่นดินไปร่อนเร่อยู่นอกพระราชอาณาจักรไทยแล้วสุดท้ายของสุดท้ายก็ได้กลับเข้ามาในพระราชอาณาจักรไทยโดยเข้ามาแล้วสร้างความปั่นป่วนให้กับระบบยุติธรรมของไทยเราแบบชนิดที่ไม่มีใครหน้าไหนจะกล้าทำลายความยุติธรรมของไทยให้พินาศได้มากเช่นนี้อีกแล้ว ในเมื่อเรามีรัฐบาลที่หลายคนบอกว่าสามานสุดๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังมีฝ่ายค้านที่หลายคนเนี่ยกำลังมองด้วยสายตาที่อาจจะชื่นชมเป็นอย่างมาก เพราะว่าฝ่ายค้านบางคนเนี่ยมีฝีปากดีครับมีวาทศิลป์ดีสามารถสร้างวาทกรรมทางการเมืองเพื่อโน้มน้าวใจประชาชนที่รู้ไม่ทันได้สสฝ่ายค้านบางจำพวกเล่นละครตบตาประชาชนได้อย่างแยบยลมาก บางรายนี่ลงทุนแสดงละครกลางเวทีการประชุมสภาด้วยการสร้างบทเรียกน้ำตาราวกับว่าสภาเนี่ยเป็นเวทีแสดงละครน้ำเน่าเลยนะครับ แต่อันที่จริงเนี่ยรัฐสภาไทยถูกเรียกว่าเป็นเวทีละครน้ำเน่ามาอย่างยาวนานแล้ว เพราะว่าคนที่ติดตามพฤติกรรมของนักการเมืองไทยมายาวนานต้องได้พบได้เห็นการแสดงละครโดยสสจำพวกที่แสดงละครตบตาผู้ชมได้อย่างแนบเนียนมาโดยตลอด เคยสงสัยกันบ้างไหมครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสสฝ่ายค้านบางคนเนี่ยถึงได้อภิปรายในสภาได้อย่างดีมากดีจนชนะใจคนดูทั้งบ้านดีจนทำให้เกิดคำถามตามมาว่าถ้าหากฝ่ายค้านมีข้อมูลดีถึงเพียงนี้แล้วเนี่ยทำไมไม่จัดการตามกระบวนการทางกฎหมายล่ะครับทำไมจะต้องรอล่ะครับ และทำไมต้องใช้เวทีของรัฐสภาเนี่ยเป็นเวทีแสดงในเมื่อมีข้อมูลชัดเจนว่ารัฐบาลเนี่ยทุจริตและทำไมถึงไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับรัฐบาลล่ะครับ ทำไมถึงใช้เวทีสภาเป็นเครื่องมือในการต่อรองอำนาจรัฐล่ะครับทำไม ถ้าหากว่าสสฝ่ายค้านมั่นใจว่ารัฐบาลทุจริตฉ้อฉลปล้นประเทศเนี่ยก็ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับรัฐบาลนะครับไม่ใช่กล่าวแบบเล่าสู่กันฟังแล้วก็บอกให้ประชาชนเนี่ยตัดสินใจกันเอาเองว่าครั้งหน้าจะเลือกใครเป็นรัฐบาล เพราะว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาการโกงบ้านกินเมืองเลยนะครับขอย้ำนะครับเมื่อสสฝ่ายค้านมั่นใจว่ารัฐบาลโกงเนี่ยก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีอาญาทันทีไม่ใช้เวทีของสภาเป็นสถานที่ในการแสดงละครตบตาประชาชนนะครับ ทุกวันนี้ประชาชนเนี่ยเขารู้ทัน และก็เข้าใจดีว่ารัฐบาลมีพฤติกรรมอย่างไร บริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมากน้อยขนาดไหน รัฐมนตรีแต่ละคนมีความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความละอายแล้วก็มีสติปัญญาเนี่ยมากน้อยขนาดไหน ตอบได้อย่างชัดๆนะครับว่าคนไทยมีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ไม่เคยเชื่อถือและก็เชื่อมั่นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยเห็นถึงเบื้องหลังอันแสนสกปรกโสโครกของรัฐมนตรีหลายคนดังนั้นจึงไม่มีความศรัทธาใดๆมอบให้กับรัฐมนตรี แล้วก็รู้ดีว่ารัฐมนตรีเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ได้มาจากเกมการเมืองไม่ใช่รับตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะสติปัญญาหรือว่าความรู้ความสามารถ จึงทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับเรียกขานรัฐมนตรีบางคนว่าเป็นรัฐมนตรีขี้ข้า ทีนี้กลับไปที่ฝ่ายค้านนะครับ ฝ่ายค้านซึ่งคนไทยจำนวนมากเนี่ยจับได้ไล่ทันว่ากำลังเล่นละครตบตาเก่งมาก บางคนนี่พูดจาฉะฉานแสดงภาพประกอบการอภิปรายดีมากครับแต่ว่าเนื้อแท้ของพฤติกรรมการเมืองของสสฝ่ายค้านบางคนเนี่ย เสื่อมและก็ทรามมากที่สุด คนที่มีพฤติกรรมส่วนตัวเลวทรามจนเกินบรรยายไม่มีวันเป็นคนดีได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นคนจำพวกที่ว่าเนี่ยจึงไม่มีวันเป็นฝ่ายค้านที่ดีได้เช่นเดียวกัน อย่ามาอ้างนะครับว่าเป็นพฤติกรรมส่วนตัวคนละประเด็นกับพฤติกรรมของสส เพราะในเมื่อสสบางคนเนี่ยมาจากคนที่มีพฤติกรรมเลวทรามดังนั้นเมื่อได้เป็นสสจะด้วยกลอุบายหรือกรรมวิธีใดก็ตามเนี่ยย่อมเป็นสสที่สุดทรามไปโดยปริยาย ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยน่าเป็นห่วงมากครับเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่น่าจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้เพราะรัฐมนตรีหลายคนน่าจะเข้าข่ายทุรชนส่วนฝ่ายค้านก็ไม่น่าจะเป็นที่พึ่งของประชาชนเช่นเดียวกัน เพราะหลายคนเนี่ยมีพฤติกรรมไม่ต่างไปจากรัฐมนตรีนะครับแต่ที่ฝ่ายค้านยังไม่ได้สำแดงความจริงให้ปรากฏต่อสาธารณชนเนี่ยคือยังไม่ได้สำแดงพฤติกรรมของการเป็นรัฐมนตรีเพราะยังไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี แต่ก็ต้องย้ำอย่างหนักแน่นนะครับว่าคนไม่ดีเนี่ยก็คือคนไม่ดีไม่มีวันที่คนไม่ดีจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านที่ดีได้อย่างเด็ดขาด เพราะว่าธาตุแท้เนี่ยมันไม่ใช่คนดียังไงล่ะครับ แต่ถ้าว่ามันดีแต่ปากมันดีแต่ทำลายประเทศชาติมันดีแต่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยการเข้าไปมีอำนาจรัฐเท่านั้นเองครับ